I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สวัสดีชาว JS14 Artworks นะครับ สอนทุกอย่างเท่าที่รู้นะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะทำมากๆนะครับ ไม่ได้หวังยอดหรืออะไรหรอกนะครับ แต่อยากจะบอก อยากจะทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ โรคภัยเนี่ยแม่งคือใกล้ตัวมากๆนะครับ ล่าสุดผมก็เพิ่งสูญเสียเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาเป็นอ่าเป็นโรคอ่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรวะ เส้นเลือด เออ เส้นเลือดในสมองแตกนะครับ เพราะว่า หลายๆอย่างนะครับ ทำให้เขาต้องสูญเสียเพื่อนไป แล้วทีเนี้ย เรื่องของการดูแลสุขภาพอ่ะ มันสำคัญนะเพื่อนๆ น้องๆที่อายุยังน้อยอยู่ อาจจะแบบ มันเกี่ยวอะไรวะนะครับ แต่ว่าพอน้องๆโตขึ้นมานะครับ อย่าง อย่างสัก สี่สิบ หรือว่า สามสิบห้า อัพอ่ะ จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ป่วยเนี่ย แม่งเริ่ม เริ่มหายยากแล้ว เริ่มลำบากนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ ถ้าน้องๆเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายตั้งแต่วัยรุ่นนะ อย่างแบบบางคนเนี่ยผู้ชายชอบเตะบอลใช่ปะ ก็อาจจะเตะบอลตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าๆ ก็อาจจะออกกำลังกายบ้าง อ่า อย่างเงี้ย อันนี้โอเคนะครับ คือร่างกายมีการออกกำลังกายตลอดเวลา แต่บางคนเนี่ยไม่รู้จักออกกำลังกายเลยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ แล้วถ้าเพื่อนๆที่น้องๆที่มีต้นตระกูลหรือว่าครอบครัวที่เป็นมะเร็งเนี่ย วันนี้พูดเรื่องมะเร็งอย่างเดียวเลยนะ มะเร็งเนี่ยมันมาเร็วนะเว้ย แล้วปัจจุบันมะเร็งคือไม่ได้มีประวัติ แม่งก็มาเว้ย เราอาจจะไม่รู้ว่าต้นตระกูลเราอีกข้างบนเราอะหลายๆหลายๆต่อเนี่ยอาจจะเป็นแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นไง มันอาจจะข้ามมาหลายๆรุ่นอย่างเงี้ย แล้วมาตกที่เราเว้ย อันนี้ก็อันตรายนะ เพื่อนๆ แนะนำให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับ ใครที่สัก สามสิบห้า อัพนะ ตรวจไปเถอะนะครับ อย่างผมมีการตรวจสุขภาพประจำปีเนาะ ก็ล่าสุดก็จ่ายเงินนะครับ ตรวจมะเร็งเพิ่มไปนะครับ เผื่อถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ยังรักษาทัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นขั้นแรกไง อ่า ถ้าแบบขั้นแรงๆเนี่ยไม่ไหวก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ตรวจก่อนแต่ละวันครับ วันนี้ก็แนะนำเป็นของ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ มันเป็น อ่า affiliate ที่ผมมีของเขาอยู่พอดีนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมด้วยนะ พูดกันตรงๆนะครับ ไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใครที่อายุเยอะแล้วลองดูของ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ นี่เลยนี่เขาก็จะมีเดี๋ยวเปิด interface ให้ให้ดูนะครับ ประกันมะเร็งเห็นไหมครับ ประกันมะเร็งนะครับ มีแผนสุขภาพ เอาอยู่ทุกมะเร็งนะครับ ทุกระยะ ถ้าไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยค่ารักษา ไม่ได้ถูกนะครับมะเร็งนะครับมันรักษาตลอดเนาะ อ่ะมาดูแผนเดียวนะครับเอาอยู่ทุกระยะนี่ทุกระยะทุกมะเร็งนะครับ ตรวจพบรับสูงถึงสองล้านบาทนะครับ เมื่อตรวจพบมะเร็งครั้งแรก ได้รับเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับแล้วก็เบี้ยประกันเพียงแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อปีนะครับคุ้มมากๆแต่ว่าขึ้นอยู่กับอายุด้วยถ้าน้องๆที่อายุน้อยซื้อไว้ตอนอายุได้น้อยเนี่ยแม่งคุ้มนะครับแต่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะไปซื้อตอนแก่ไงตอนแก่แม่งก็จะแพงนะครับเพื่อนๆต้องลอง ชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับน้องๆที่อายุน้อยยังไม่คิดหรอกแต่ว่า คิดไว้ก็ดีนะครับคิดไว้ก็ดี คิดไว้ก็ดีนะครับเผื่อมันเป็นขึ้นมาแล้วก็ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระมีคนจ่ายนะครับอ่ามาดูแพ็กเกจอันนี้เป็นแพ็กเกจของเขานะครับนี่ก็จะมีตั้งแต่คุ้มครอง สองแสน บาทนะครับคุ้มครอง ห้าแสน บาท คุ้มครอง หนึ่งล้านบาทเห็นไหมครับ อ่าไอตัว สองแสน เนี่ย มีคุ้มครองชีวิตด้วย ห้าหมื่น สมมติ สองแสน แล้วแม่งตายเลยเนี่ย ก็อย่างน้อยก็มี ห้าหมื่น ไปทำศพเรานะ อย่างอันนี้นะครับ ห้าแสน ก็ยังมีคุ้มครองชีวิต ห้าหมื่น นะครับ อย่างล้านหนึ่งเนี่ยก็มี ห้าหมื่น นะครับเห็นไหม ก็อย่างน้อยก็คนที่อยู่หลังเราเนี่ย ยังพอมีเงินไงสิ่งที่เราทำได้คือเราให้เงินคนที่เขาอยู่ด้านหลังโดยที่เราตายหาไปแล้วไงเพื่อนๆเข้าใจปะนะครับอ่ะอันนี้เบี้ยครับ ถ้าเอาแค่ สองแสน เนี่ย ประมาณปีละสี่ร้อยถูกมากๆนะครับ อย่าง ห้าแสน เนี่ย แปดร้อยกว่าบาทหนึ่งล้านเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ต่อปี หนึ่งพันห้าร้อย ต่อปีหารวันหนึ่งแม่งเท่าไหร่เองนะครับ น้อยมากๆนะคือตอนผมเด็กเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่พอแก่มาแล้วเพื่อนแม่งตายไปทีละคนสองคนแล้วก็ญาติผู้ใหญ่เนี่ยตายหาไปทีละคนสองคนแม่งก็เริ่มคิดแล้วเว้ยถ้ากูตายไปอ่ะไม่ได้กลัวหรอกกลัวแต่คนอยู่ข้างหลังเขาลำบากไงเพื่อนๆคิดให้ดีคิดให้ดีนะครับนี่มาดูต่อ นี่นี่รายละเอียดนะครับ อ่ากรมธรรม์ประกันชีวิตแผน ของโรคมะเร็งนะครับนี่ อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ นะครับ สมัครง่ายแค่ตอบคำถามนะครับคุ้มครองห้าปีจ่ายเบี้ยประกันคงที่ห้าปีนะครับตรวจพบมะเร็งทุกชนิด ทุกระยะครั้งแรกเคลมเงินก้อนได้ตามแพ็กเกจที่เลือกได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมตามแพ็กเกจที่เลือกเลยนะครับค่าเบี้ยประกันความคุ้มครองโรคมะเร็งลดหย่อนภาษีได้อันนี้ดีมากนะครับคุ้มครองเมื่อเสียชีวิต ห้าหมื่น เนี่ยได้ ห้าหมื่น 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 อยู่แล้วนะครับ เลือกรับกรมธรรม์ทางอีเมลนะครับหรือว่ารูปเล่มได้นะครับบางคนเนี่ยไม่ ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบซื้อออนไลน์เออไม่ค่อยชอบซื้อกับ คนขายเพราะว่า บางทีเราไม่อยากคุยไงเราไม่อยากคุยนะครับเราอยากสมัครออนไลน์ก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็ สมัครออนไลน์ปุ๊บเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อรับเรื่องเขาก็คุยกับเราอยู่ดีนะครับอันเนี้ยถ้าคุยส่วนตัวต่อตัวเนี่ย ถามกันได้เลยนะครับถามกัน สบายๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับเขาอยากเขาช่วยให้คำแนะนำโดยที่เขาไม่ไม่จี้เราเหมือนแบบประกันที่เขามาขายตามยืนขายอ่ะคือแบบเขาอยากได้ยอดอ่ะบางทีเราเราก็กลัวเนาะนะครับอ่านี้คุ้มครองมะเร็งทุกระยะนะครับ มะเร็งมีโอกาสหายถ้าได้รักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเห็นไหมครับ ระยะเริ่มต้นนะก็แนะนำให้เพื่อนๆแบบ ตรวจทุกปีแหละ อ่ะสองปีครั้งก็แหละนะครับเนี่ย อันนี้เป็นคำถามนะครับนี่แผนประกันเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะมีบอกนะครับสถิติโรคมะเร็งของไทยอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลและข้อมูลและเนี่ย มีมะเร็งหลายอย่างนะครับ สาวๆเนี่ยน่าจะน่าต้องน่าจะต้องเจอกับมะเร็งที่เยอะกว่าผู้ชายผู้ชายมันไม่กี่อันใช่ป่ะแต่ผู้หญิงเนี่ย มะเร็งแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลองคำนวณของผมนะ คำนวณเบี้ยนะครับสามารถคำนวณออนไลน์ได้เลยนะครับเพื่อนๆสมมติเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายนะครับเกิดวันที่สี่นะครับ สี่มิถุนายนนะครับสมมุติเราอายุสัก สักสี่อ่ะสมมติสี่สิบมันต้องสองห้าสองห้าเว้ย อะไรอย่างผมเป็นสี่สิบอ่ะคำนวณเลย ปึ๊บ ลองดูลองดูเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับนี่ ก็จะมีบอกนะครับเลือกได้เลยนะครับดูรายชื่อโรคที่คุ้มครองอ่ะ อ่ะเนี่ยโรคที่คุ้มครองอ่ะขี้เกียจอ่านปะ เนี่ย คุ้มครองอ่ะสองแสนเนี่ย ห้าแสนนะครับ หนึ่งล้านเห็นไหม แล้วก็สองล้านเนี่ยเอาเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆไหวเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแบบ ไม่ได้มีตังค์เยอะแล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ก็อันนี้ก็ได้นะครับ พันหกต่อปีเนี่ย พันหกต่อปีมันตกเดือนเท่าไหร่เองอ่ะ เดือนเท่าไหร่วะถูกมากๆเลยนะ เอาห้าแสนแล้วกันเอาเปลี่ยนใหม่เป็นห้าแสน สามพันห้าร้อยต่อปีนี่มันตกเท่าไหร่วะ โคตรน้อยเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมอ่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมขอ เครื่องคิดเลขเลยกันตอนนี้เปิดโทรศัพท์อยู่นะ อ่าเท่าไหร่นะสามห้าแปดสาม หารสิบสองโอ้โหเดือนละสอง เดือนละสองร้อยเองอะมันโคตรน้อยเลยว่ะเอาล้านหนึ่งเลยดีกว่าล้านหนึ่งหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าหารสิบสองโอ้โหเดือนละห้าร้อยนะครับเพื่อนๆถ้าไหวเอาล้านหนึ่งไปเลยคุ้มครองแม่งล้านหนึ่งเลยรักษามะเร็งอ่ะเออแล้วก็นี่เรามาดูอันต่อไปนะครับคุณมีโค้ดโปรโมชั่นหรือไม่นะครับเออผมไม่มีว่ะเดี๋ยวผมลองขอเขาให้นะเผื่อเขาให้นะครับ แล้วก็ อ่ารับรายละเอียดทางอีเมลซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีบอกเลยเพื่อนๆเราเอาหนึ่งล้านใช่ไหมนี่หนึ่งล้านนะครับผลประโยชน์หนึ่งล้านนะครับ ผลประโยชน์คุ้มครองโรคมะเร็งผิวหนังทั่วไป ห้าหมื่น นะครับ โรคมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาชนิดร้ายแรงเห็นไหมหนึ่งล้านนะครับ ชำระเบี้ยประกันภัยห้าปีเหรอ อ้าวชำระแค่ห้าปีเหรอ เฮ้ยมันดีนะชำระห้าปีเนี่ย การต่ออายุกรมธรรม์นะครับ ทุกๆห้าปี นะครับ เบี้ยประกันสุขภาพสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ สูงถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ เฮ้ย เยี่ยมนะครับ นี่ไงมันคิดให้แล้วนี่หว่า ผมไปคิดทำไมเนี่ย หกร้อยสิบ บาทต่อเดือนนะครับ โอ้โห เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ แล้วอายุ สี่สิบ ล่ะ ลองดูนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเท่ากันไหม เมื่อกี้ หกร้อย นะ เอาล้านหนึ่ง อ่ะ สูงกว่านิดหน่อยนะครับ ผู้หญิงเขาจะมีความเสี่ยงเยอะกว่าผู้ชายนิดนึงนะครับ ผู้ชายแม่งจะตายหาเพราะอุบัติเหตุนะครับ ผู้ชายทำประกันอุบัติเหตุน่าจะดี ทำสองอย่างอะ แต่เน้นอุบัติเหตุแต่ผมว่าดีกว่า นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพื่อนๆอาจจะแย้งได้ เนี่ย แค่เนี้ยกดสมัครเรียบร้อย จ่ายตังค์จบ รับกรมธรรม์ได้เลยนะครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ก็ชัวร์อยู่นะ เขาก็มีโฆษณานะครับ อ่ะ จบนะครับ ประมาณนี้อยากให้เพื่อนๆลองดูว่าถ้าเราแก่แล้วเนี่ย เกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว คนข้างหลังเนี่ย ให้เขาควรจะได้มีเงินมีเงินหรือว่าถ้าเราไม่ตายเนี่ย ก็เราควรจะมีเงินรักษานะครับ ไม่ใช่ว่าเงินเก็บก็ไม่มีนะครับ อย่างน้อยมีประกันน่าจะ อุ่นใจนะครับ แล้วใครมีโรคทางพันธุกรรมเนี่ย ก็อาจจะเป็นได้นะครับ ลองซื้อดูนะครับ ตัว เอฟ ดับเบิลยู ดี ผมว่าไม่แพงเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะสมัครให้แฟนด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะ JS14 นะครับ ใกล้จะ หนึ่งแสนแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่พันฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดสมัครสมาชิกนะครับ ชอบคลิปไหนกดได้เลยนะครับ ผมสอนทุกอย่างเท่าที่ผมรู้นะครับ กดมานะครับ นี่สมมุติชอบคลิปคลิปนี้กดเข้ามานะครับ ผมก็จะแปะอันนี้ Affiliate โปรแกรมไว้ที่ด้านล่างนะครับ นี่ที่คอมเมนต์หรือว่า description นะครับ ก็เดี๋ยวแปะ เอฟ ดับเบิลยู ดี ให้นะครับ แล้วก็มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ มีหลายใบเลยนะครับ ตอนนี้แถมกระเป๋าหลายใบเลยเหมือนกัน แล้วก็สินเชื่อบ้านนะครับ เกียรตินาคินนะครับ รีไฟแนนซ์ด้วยนะครับ บัตรเครดิตมีหลายใบนะ ลองลองเลือกดูนะครับ อุปกรณ์กีฬาช้อปปิ้งออนไลน์ อุปกรณ์ ไอ ที นะครับ ซื้อมือถือออนไลน์นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีช้อปปิ้ง Lazada นะครับ ซื้อหนังสือออนไลน์ ซี เอ็ด บี ทู เอส นะครับ โอเค เท่านี้แหละ อย่าลืมรักสุขภาพกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย ชุบชุบ